ไอ้สายัน
สัญญา
เฮ้ย
จัดการด้วย
เล่นแม่งเลย
ฆ่าแม่มึง
เอาเลย
ไอ้คนใจหมาฆ่าแม่ต้องตายแน่ๆวันนี้ ชีวิตกูพร้อม ยอมพี่
ขับมัน
มึงต้องเป็นผี หงายพึง
เอาเลย
มาพูดสวด อวดยโส ฟังแล้วโมโห ไม่หาย มึงคือต้นตอ ทำให้เขาตาย
มึงนั่นแหละ
ชื่อกูเสียหาย เหม็นหึง
จะมองตรงไหน ของใบหน้า
ทำไมวะ
ยืนใช้ปัญญาคิดอยู่
ขับมัน
เอาเลย
ยิ่งมองไกลๆคลายหน้ากู
ยิงกับแพ้กับแพ้อ่ะ
แปลกใจ
แพ้กับแพ้
สุดกูกล้ำกลึง
ไม่ผิดดารา ใบหน้ามันหล่อ
นินทาอะไรวะ
แต่อย่างน้อยฉันก็ น่ารัก
เน่
ว่าอะไรวะ
น่ารัก
ฉันยืนพินิจ
น่ารัก เชื่อ
คิดหนัก กันอยู่ ตั้งสัก พักหนึ่ง
อย่ามาพูดมัว ไอหัวหมอ ยังไง กูก็รอกว่ามึง
เฮ้ย
เฮ้ย
มึงฟังให้ดีนะเว้ย
ทำไม
มึงต้องฆ่ามันให้ได้เพราะมันฆ่าแม่มึงตาย
เออ
ไอ้สัญญา
ไอ้สายัน
มึงทำให้แม่กูตายมึงต้องตาย
เฮ้ย
เอ้ยเอาแล้วเว้ย
เอาเว้ย ระวังตัว
ฆ่ามันเพื่อน การมัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีเว้ย
ถ้ามึงเก่งจริงแน่จริง
ยอด
เป็นอะไรได้ไงวะ
มึงเข้ามา
ตายตายตาย
เอ้
เฮ้ยมันไม่เป็นไรเลยวะ
เฮ้ยจับมือหน่อยสุดยอด
ฝั่งนี้ฝั่งนี้เฮ้ยอยู่ฝั่งนี้
เอาไอ้เหี้ยเฮ้ยหน้าเหมือนกัน
มันเหนียวจังวะ
มึงอย่ามั่วนะมึงอะ
มันเหนียวจังวะ
เลยสิ
ผมไม่ยอม ต้องฆ่ามึงให้ได้
เอาสิวะ
เอ้ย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  เอ้ยเอ้ย
มันเหนียวใช่ไหม
เฉือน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 เฮ้ย
นี่
เอ้ยแขนแขนแขน ว้ายเฮ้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 ยสงสัยเพื่อนเราอยากแดกหูหมู
เฮ้ย โอ๊ย
เฮ้ยหูขาดแล้ว
มันเหนียวนี่หว่า
หยุดก่อน ไอ้จวน
ฮะ
ทำไมมันเหนียวขนาดนี้วะ
ว่ามันต้องมีของดีว่ะ
ใช่
ลองถามดิ
ไอ้ขุนโจร กูฟันแทงมึงไม่เข้าเนี่ย มึงมีของดีหรือเปล่า
อ้าว คนอย่างขุนโจรสายัน คิดจะเป็นโจร มันก็ต้องมีของดีสิวะ
เฮ้ย
กูอยากจะรู้เหลือเกิน ของดีที่มึงว่า มึงมีอะไร
กูไม่บอกพวกมึงหรอกว่ากูมีสมเด็จท่อนเกต
เฮ้ย
ทีนี้พวกเราก็เลยไม่รู้เลยว่ามีสมเด็จท่อนเกต
ไอ้นี่มันก็เหนียวไม่ใช่ย่อย 15,000ยังไม่ใช้เลย
นินทากู
แล้วมึงน่ะ มึงมีของดีอะไรวะ
อ้าว คนอย่างกูก็ต้องมีของดีแต่กูไม่บอกมึงหรอกว่ากูมีสมเด็จท่อนฐาน
เฮ้ย ทีนี้มันเลยไม่รู้เลยว่ามันมีสมเด็จท่อนฐาน
เฮ้ย
อะไรมันวะ
อะไรของมันวะ
ถ้าจะแล้วก็ ขอดูหน่อย
งั้นกูก็ขอดูของมึง
เฮ้ย
มึงต้องให้กูดูก่อน
ก่อนที่แม่จะตาย แม่บอกไว้ว่าเรามีพี่ชายอีกคนหนึ่ง มีสมเด็จท่อนเกต หรือจะใช่มัน ต้องลองดูให้ได้ว่ามีจริงหรือเปล่า ไอ้สายัน ถ้าฉะนั้นแล้วก็กูขอดูหน่อย
ตอนที่แม่มาเข้าฝันฉัน แม่บอกให้ฉันตามหาน้อง น้องจะต้องมีสมเด็จท่อนฐาน ส่วนฉันมีสมเด็จท่อนเกต ถ้าอย่างนั้น มึงกับกูมาแลกกันดู
ตกลง
เถียงกันทำไมเอามาดูพร้อมกันเลย
เออ
เฮ้ย เข้ากันได้เป๊ะ
เออ
สมเด็จองค์เดียวกัน
พี่สายัน
น้องพี่สัญญา
พี่
มันเป็นพี่น้องกัน เจ้าโอ้มันเป็นพี่น้องกันเหรอเนี่ย
โอ้ย
พี่สายันจริงๆด้วย ทำไมเราไม่รู้มาก่อนว่าเราคือพี่น้องกันน่ะ
พี่เกือบจะเอาชีวิตเจ้า เพราะว่าความไม่รู้ มานั่งคุยกันก่อนสัญญา
ตายแล้ว ไอ้สองคนนี้สุดท้ายมันก็คือพี่น้องกัน ส่วนเราสิ ออกมาจากวัดตั้งแต่เล็ก หลวงพ่อเคยบอกกับเราไว้ว่า เรายังมีน้องชายคนหนึ่ง ก่อนแม่ตาย แม่ได้เอาหลวงพ่อขวด ให้เราห้อยคอไว้ฝากหลวงพ่อ แต่น้องชายเราสิ มีหลวงพ่อฝา ไม่รู้ว่าป่านนี้ น้องชายของเราจะอยู่ไหนคิดถึงน้องเหลือเกิน
แหม ก่อนฉันออกจากวัดมาหลวงตาให้ฉันไว้เนี่ยหลวงพ่อฝาบอกว่าฉันน่ะไม่ใช่ลูกคนเดียวพี่ฉันพกหลวงพ่อขวดไว้ แต่ทุยเฮียลิ้นมีอยู่อันเดียวพันกันอยู่ได้ ฉันหล่อขนาดเนี้ยพี่ฉันจะหล่อขนาดไหนเนี่ย
เดี๋ยว มานี่ดิมึงมานี่ดิ
อะไร
มึงดูอะไรของมึงอะ
กูดูหลวงพ่อฝากูดิ
หลวงพ่อฝา
อะไรมึงดูอะไรของมึง
กูดูหลวงพ่อขวด
อ้าว ฮะ
เฮ้ย หรือว่า
หรือว่า
เดี๋ยวก่อน ถ้าหากมาดแม้นว่าไอ้นี่เป็นน้องชายฉันจริงแล้วมันมีหลวงพ่อฝา ถ้าฝามันมาเข้ากับขวดเราได้ มันกับเราก็คือพี่น้องกัน เพราะฉะนั้นแล้ว มึงต้องเอาฝามึง มาเข้ากับหลวงพ่อขวดกู
ได้ตูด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 
โอ้ยไอ้เหี้ย
อ้าวอะไรของมึงอ่ะ
อันนี้มันไม่ใช่ขวดเนี่ยไม่ใช่ขวดขวดอยู่นี่
อ้าว นี่มันหัวอะไร
หัวเข่ากู
อ๋อ
เข้า
เฮ้ย
น้องพี่โอ้
ใช่ ผมขอกราบได้ไหมอ่ะ
ได้
ขวด
โอ้น้องพี่ ไม่ได้เจอกันตั้งนาน อยู่ด้วยกันมาตั้งนานไม่รู้ว่าเป็นพี่น้องกัน หลับแล้วไอ้เหี้ย
อ้าว
เวลาพักไม่พักแบงวิ่งเล่น งานพี่คนโตขอกราบหลวงพ่อฝาหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับผม
ไม่คิดไม่ฝันเลย ว่าจะมาเจอน้องชายโธ่แม่จ๋า แม่ แม่จ๋า เฮ้ย เฮ้ย หลวงพ่อฝามึงหายไปไหนวะ
เฮ้ย เอ้า
เอ้ย
โหของดีจริงด้วย ควาย ติดอยู่ที่ตามึงอะ
ถ้าไม่หล่นมากูไม่รู้เนี่ย
เออ
เฮ้ย
พี่น้องกันเหรอ
พี่น้องกัน
หลวงพ่อมันปาฏิหาริย์ว่ะ
พี่สายัน ตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ที่พี่ไปปล้นสร้อยคอมา พระองค์ท่านคิดว่าพี่ผมเนี่ยเป็นคนทำร้ายเป็นคนขโมยมา ตอนนี้ผมโดนจับตัวไปแล้วอีกอย่างหนึ่งพระองค์ท่านให้ผมออกมาตามจับตัวโจรและคนรักของผมโดนพระองค์ท่านจับตัวอยู่พี่
จริงเหรอสัญญา ตอนนี้สร้อยพ่อสอยังอยู่ที่พี่ พี่จะคืนให้กับเจ้า นำไปคืนให้กับองค์หญิงเบญจวรรณ
ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วก็พี่ต้องช่วยผมต้องเอาสร้อยไปคืนพระองค์ท่านให้ได้
ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
สัญญา เสียงคนร้องให้ช่วยไปดูก่อนดีกว่า
ไปเร็ว
ไป
จด
ไอ้จ่ายสัญญา
ไปเร็วเร็วเร็ว
โน่น
ไป
น้องหญิงหนี
ไม่
ต้องห่วงพี่ พาน้องเราหนี
ไป
ท่านระวังตัวพระเจ้าค่ะ
โอ๊ยตายมึง
อ้าว
ระวังตัวให้ดี
องค์หญิงเบญจวรรณ
มันทำไมเหมือนกันจังวะ หน้าตามันไม่เหมือนกันจัง
ช่วยเราด้วย
สัญญา
มันแยกร่างได้เหรอพ่อ
ถึงเวลาที่เจ้าจะชำระแค้นแล้ว จัดการมาเลย
ไอ้สรศักดิ์สรสิทธิ์ ไอ้คนใจหมาเยี่ยมพวกมึง วันเนี้ย กูจะพิพากษาชีวิตของพวกมึง
เฮ้ยมันก็ไม่แน่หรอก มันอยู่ที่ดวงถ้าดวงดีกูอาจรอดก็ไม่แน่งานนี้พวกมึงจะรูปร่างเหมือนกันตะกี้10 คนก็ต้องตาย
เฮ้ยเข้ามา
ข้ามาลูก
หยุด
เฮ้ย นี่ ลงเร็ว เร็ว ใจ
เบาเบากูเป็นเบาหวานเบาเบา
เอาไงอะพ่อ
จะเอายังไงล่ะมึงดูสิล้อมไปหมดแล้วเนี่ย
ไอ้เก็บดาบ
ไอ้ชั่ว
พระองค์ โอ้ยอุตส่าห์นั่งหลบๆแล้วยังตีโค้งมาตบได้
ที่วาเทวิน
พระเจ้าค่ะ
จิกกะลาหัวมันสองพ่อลูกเข้าสู่วังหลวง รอการพิพากษาชีวิตจากกูพานุวัฒน์ พาไป
ไป
พามันไป
ไป
เป็นเช่นไรบ้างเพคะ
มันเป็นไร
เป็นไรเพคะ
เจ้าเขาจะตัดหัวพี่หรือเปล่าอะ
พี่ทำตัวดีๆก่อนเผื่อพระองค์จะให้อภัย
ขอบใจเจ้ามาก เจ้า
ขอเดชะฝ่าบาท
ทำไมหน้าเหมือนกันขนาดนี้
กระหม่อมฉันสัญญาพระเจ้าค่ะ
เจ้าสัญญา ที่จะข้าบอกให้เจ้านั้นไปตามหาผู้ร้าย
คือสายัน
กระหม่อมฉันขุนโจรสายันพะยะค่ะ
คุณโจรสายัน
จริงพระเจ้าค่ะ
หน้าเหมือนกันมากเลยเพคะ
ทำไมหน้าเหมือนกันขนาดนี้มีแผลเหมือนกันด้วย
ขอเดชะฝ่าบาท ขุนโจรสายันไม่ใช่คนอื่นคนไกล คือพี่ชายแท้ๆของเกล้าหม่อมฉันเองพระเจ้าค่ะ
เป็นความจริงคุณเจ้าค่ะ
น้องเจ้าคือคนดี ฉะไหนเลยเจ้าเองนั้น ถึงผันตัวเองมาเป็นผู้ร้ายเช่นนี้
ขอเดชะ พระอาญาเป็นสำคัญ ก้าวหม่อมฉัน ขุนโจรสายัน เกิดมาจากสายเลือดโจร แต่แท้จริงก้าวหม่อมฉัน มิได้คิดอยากจะเป็นโจร เหมือนกับผู้เป็นพ่อ แต่เนื่องจากถูกความกดดันจากผู้เป็นพ่อ หม่อมฉันจึงออกมาปล้น เพื่ออยากให้พ่อได้เห็นว่าก้าวหม่อมฉันเป็นคนเข้มแข็งไม่ได้อ่อนแอแบบที่พ่อคิด และที่ก้าวหม่อมฉัน เข้ามาปล้นพระสอคอเพชร พ่อคิดว่าจะทำให้พ่อได้ภูมิใจ แต่เมื่อหม่อมฉันสำนึกตัวได้ หม่อมฉันพยายามลักลอบเข้าสู่วังหลวง นำพระสอคอเพชรมาคืนกับองค์หญิงเบญจวรรณ แต่ว่า องค์หญิง กลับใช้กระจกตบหน้าหม่อมฉันจนเกิดแผลทำให้หม่อมฉันยังไม่มีโอกาสได้คืนสร้อยพระสอวันนี้ ขุนโจรสายันสำนึกและกลับตัวในความผิด ขอนำสร้อยพระสอ มาส่งคืนให้กับองค์หญิงพะยะค่ะ
ให้อภัยพี่เกล้าของฉันด้วยพระเจ้าค่ะฝ่าบาท ใจเย็นก่อนพี่
แม้แต่ว่าเจ้าจะไม่เต็มใจ หรือไม่มีเจตนา แต่ความผิดของเจ้าเองนั้นที่อุกอาจบุกเข้าตำหนักของน้องสาวเรา ข้าพานุวัฒน์ จะไม่ลงโทษเจ้า แต่จะให้น้องหญิงของข้าเป็นคนตัดสินคดีความตัวน้องหญิงของเรา
ฝ่าบาท
เบญจวรรณ
ที่โดนหนักแน่ๆเลย
เจ้าจะลงโทษเช่นไรสุดแท้แต่เจ้าก็แล้วกัน
คนทำผิด ก็ต้องยอมรับผิด
คอหลุด
หากเราจะอภัยกันแบบนี้ ก็ถือเป็นเยี่ยงอย่างกับคนอื่นที่ไม่ดี ขุนโจรสายัน บุกรุกเข้าถึงตำหนักในของหญิงเบญจวรรณ กระชากสร้อยพระสอคอเพชรของน้องไป เพราะฉะนั้นแล้ว ความผิดครั้งนี้ของขุนโจรสายัน
ตาย
ฝ่ายหญิง
หญิง
ให้อภัยพี่เก้าของฉันด้วยพระเจ้าค่ะ
ตายแน่มึงตายแน่
ยกโทษให้
อ้าว
น้องหญิง
อ้าว
เสด็จพี
คดีพลิก
่
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะน้อง
เขาไม่ได้ตั้งใจจะไปเอาโทษเขาทำไมเล่าเพคะ
น้องหญิง พี่มองสายตาเจ้าพี่ก็รู้ความในใจของเจ้าว่าเจ้าเองนั้นคิดเห็นเป็นประการใด เจ้าสายัน
พะยะค่ะ
แม้แต่ว่าเจ้าจะมีคุณงามความดี ช่วยเหลือชีวิตของเราเข้าไว้ แต่โทษของเจ้าเองนั้น ก็สุดที่ข้าเองนั้นจะยกโทษให้ได้ แต่ความดีของเจ้านั้นมาสำคัญที่สุดคือคุณประโยชน์ต่อแผ่นดินเพราะฉะนั้นเราก็ ข้าจะขอประทานรางวัลให้กับเจ้า ข้าจะมอบน้องสาวของข้าเป็นเจวันให้เป็นคู่แต่งงาน
เจ้าพี่
ดีใจด้วยนะ เจ้าบ่าว
ขอบพระทัยพะยะค่ะ
ส่วนเจ้าสัญญา
อยู่ไหนวะเนี่ย
ตอนนี้เจ้าเองนั้นพ้นด้วยมลทินที่เจ้าเองนั้นตกเป็นจำเลย เอื้อง คนรักของเจ้าอยู่นี่ เจ้าสองคนนั้นตอนนี้เป็นผู้บริสุทธิ์แล้ว ข้าขอมอบเอื้องคืนสู่อ้อมอกของเจ้าสัญญาก็แล้วกัน
ขอบพระทัยพระเจ้าค่ะ
ดีใจด้วยนะน้อง
หลบไปดิ
เจ้าจดเจ้าไอซ์ เจ้าสองคนก็มีส่วนร่วมในคุณงามความดี ให้ขอได้หนึ่งอย่าง
อย่างเดียวเหรอพระเจ้าค่ะ
อย่างเดียวก็พอก็เขาขอคนละหนึ่งอย่าง
เอาเลยอยากได้อะไร
ขอเลยนะ ฝ่าพระบาทพระเจ้าค่ะ
แต่อย่าขอเมียเรานะ
ไม่ขอพระเจ้าค่ะ
เรามีคนเดียว
ไม่เอาหรอกพระเจ้าค่ะ คนมีเจ้าของแล้วผมฉันไม่ชอบ ฝ่าพระบาท
ว่าอย่างไร
เพื่อนผมฉันสองคนมีคุณงามความดีผมฉันก็มีด้วย
เราจะเป็นแม่งานให้ นางสนมกำนันในของเรามีเยอะแยะสวยสวยสวยเต็มไปหมด
คาน
ขอมา
ไปเมื่อกี้เหมือนเจอรถแล้วถอยกลับเลย
นี่คนเนี่ยไม่ใช่ตัวเงินตัวทอง
ว่าอย่างไรหรือว่าไม่ขอเข้าเมืองเลย
อ้าวแล้ว
เฮ้ยนางสนมมีแต่สวยๆนั้นเลย
ผมฉันใครสวย
นะทุกคนเลย
นางสนมแล้วเนี่ยคัดมาเลยสวยๆทุกคน
ผมฉัน
อยากได้ใคร
ขอส่งคนนี้ชุดเหลืองอ่ะ
นะ
เอ้ย
สองคนนี้เหรอ
โอ้โหกระดูกนี่กลัด
หายากนะมึงผู้หญิงหน้าตาเหมือนแป๊ะยิ้มอะ
เดี๋ยว ขอสองคนนี้
เจ้าค่ะ
สาวๆก็มีสองคนนู้นทำไมไม่เลือก
โอ้ยไม่เอาหรอกพระเจ้าค่ะ
ทำไม
เอาสองคนนี้แหละอยู่ไม่กี่ปีเดี๋ยวก็ตายสมบัติทั้งหมดเป็นของหม่อมฉัน
ก็ฉันขอมั่งนะพะยะค่ะ
เจ้าล่ะ
เดี๋ยว
แป้น คบกันได้อย่างไรเนี่ย
ก่อเดชะพะยะค่ะก็ฉันขอวิ่งสองคนนั้นได้ไหมพะยะค่ะ
เอ้า คนอื่นก็มีตั้งเยอะทำไมไม่เลือกทำไมเลือกสองคนนั้น
ก็ฉันชอบความสกปรกของมันพะยะค่ะ
เจ้าชอบแบบนี้เหรอ
ชอบแบบนี้พะยะค่ะ
อ่ะงั้นข้ายกให้
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
แค่คนแรกนะเนี่ย มึงเอาเต่าเหยียบโลกไปทาด้วยเหรอ อีชิบเหย ผู้หญิงอะไรกินเต่าเหม็นจัง
เจ้านี่ตาแหลมจริงเลยเลือกสองคนนี้
โอ้โห
พระองค์นางสนมพระองค์เป็นนักมวยเหรอพะยะค่ะ
เอ้าเจ้ารู้ได้ยังไง
ใส่ฟันยางด้วย
คำพูดของเจ้า ช่างคมคายซะยิ่งนัก เพราะฉะนั้นเราก็เจ้าทุกคนจงเร่งตามเราเข้าสู่วังหลวง อีก7 วันเบื้องหน้า ข้าจะเป็นแม่งานจัดงานแต่งงานให้กับพวกเจ้าทุกคน
เจ้าค่ะ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
Happy Ending กันทุกคนนะจ๊ะ
จงเร่งตามเรา เข้าวังหลวง เมื่อหมด เรื่องห่วงจางหาย ทุกเรื่องที่ผ่าน เรานั้นอภัย เริ่มต้น กันใหม่ มุ่งมั่น
จากนี้เราสอง ต้องคลองความสุข พ้นจาก ความทุกข์เสียที เนื้อคู่กันแล้ว ไม่แคล้วเลยนี่ รักแต่ คนนี้เท่านั้น
เคยดีไม่พอ ต้องขออภัย วันนี้ ดีใจเสียจริง จะทำทุกอย่าง เคียงข้างองค์หญิง ไม่ต้อง ประวิงไว้วัน ถ้าความดี เรามีสักด้าน ฝากบ้าน ราชัน เอาไว้ด้วย หากท่านเลื่อมใส คงไปได้สวย โรส มีเดีย เขาช่วย สร้างสรรค์ หากผลงานดี มีงานครั้งใด โทรหาเอกชัย ราชันย์